ลอง มืดตื้อๆเลย อะไรแล้วเนี่ย อ้าว <laughs> พี่ฝน ยายพองลองเฉยๆ ลองพรีม <laughs> มืดตื้อๆ เลย ลองไลฟ์พรีมดู เพิ่งโหลดได้ พอดีเพิ่งโหลดได้ว่าจะไลฟ์พรีม เนี่ยไม่รู้ว่าเขาใส่ไอ้รูปตรงไหนเนี่ย ขอบคุณมากนะคะ พอดีโหลด StreamYard แล้วนะโหลดตั้งแต่ประมาณกี่ทุ่มบอ โหลดแล้วก็ทำไม่ได้ ใช่ StreamYard น่ะ แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้พรีม โหลด StreamYard แล้วมันขึ้นไม่ได้ มันไม่รู้วิธีน่ะ <laughs> ก็เลยเนี่ย ยังไม่นอนนะเนี่ยเที่ยงคืนแล้วยังไม่นอนอีก แล้วพี่ทางโน้นกี่ทุ่มแล้วนี่ หรือว่ากลางวันอยู่ ยังใส่รูปไม่เป็น เนี่ย มีพี่คนหนึ่งเขาอยู่ อะไรนะออสเตรเลียน่ะเขาบอกให้ยายพองไลฟ์สดใน ไลฟ์ แบบเปิดเพลงเหมือนกับ OBS น่ะในพรีมนี่แหละ ยายพองก็โหลดตั้งนานโหลดไม่ได้สักที โหลดได้แหละ แต่ว่า ลงชื่อเข้าใช้น่ะ ลงชื่อไม่ได้ อันนี้หน้าจอนี่เห็นเป็นรูปยายพองไหม บ่าย อ๋อ บ่าย มันห่างกัน6 ชั่วโมงเนาะ ใช่ไหม ไม่ใช่6 ชั่วโมงสิ12 ชั่วโมงละมั้ง อยากทำเหมือน OBS ยายพองนี่งง OBS นั่นเนี่ยพรีมเพิ่งเข้าได้นะพี่ ตอนนั้นน่ะ พรีมก็เข้าไม่ได้นะ มันโหลดเข้าไม่ได้ นอนกับลูกนะเนี่ย ตอนนี้เห็นหน้าจอเป็นอันนั้นไหมที่ยายพองใส่รูปไปไหม ก็ดูยากเหลือเกิน ไหนล่ะ เมื่อกี้ว่าจะไม่เปิด ว่าจะไม่เปิดไฟ ว่าลอง ใกล้หรือยังพี่ฝน ใกล้หรือยัง ห่างกัน 12 ชั่วโมงเนาะ อ๋อ แต่ไม่เต็ม น่าจะวางรูปไม่เป็นนี่แหละ แต่เห็นเขาไลฟ์มานะ มันเต็มนะ เขาไลฟ์มานะ เขาบอกว่า StreamYard น่ะ ถ้าในคอมน่ะจะง่าย พอดียายพองมีโน้ตบุ๊กเก่าๆ โน้ตบุ๊กน่ะ ไอ้อะไรนะ Windows 7 <laughs> เก่ามาก พี่ฝนใกล้หรือยัง ใกล้จะผ่านหรือยัง อ๋อ เพิ่งเริ่มได้ 4 เดือน บางคนเขาเริ่ม 4 เดือนเขาก็ผ่านนะพี่ เพราะว่าเขามี เขาเรียกอะไร แบ็ค แบ็ค <laughs> คนหนุนหลังน่ะ <laughs> แบ็ค แบ็คเยอะ แต่ยายพองไม่ค่อยมี ก็ไปตามภาษา ไปบ้านเพื่อน ไปบ้านโน้นบ้านนี้ ไม่มีกลุ่มไง ไม่ได้เข้ากลุ่มกับเขา เพราะว่าเราไม่สะดวกเนาะ เวลาเราจะไปโน่นไปนี่อะไรแบบนี้น่ะ ก็เลยแบบคนเดียว แต่ก็มีเพื่อนบ้างเลยสองสามคนที่เป็น เขาเรียกอะไร แบ็ควะ <laughs> ยายพองจะออกเสียงไม่ถูก กองหลัง กองหลัง อ๋อ นี่มั่ง แต่รูปนี้นะใส่ไว้นานแล้วนะพี่ หมุนอีกแล้ว ไม่ทันใจเลย ยายพองเหลือพันกว่าๆ แต่รูปนี้นะใส่ไว้นานแล้วนะพี่ อ๋อไม่ใช่นี่เนี่ยรูปนี้เพิ่งใส่รูปนี้เพิ่งใส่ ไม่ทันใจเลย <laughs> ปิดยายพองเหลือพันกว่า ขาดพันกว่า ใส่ สงสัยจะยืดรูป ใหญ่มากไปมั้ง ก็เลยดูอ่ะ ผ่านแล้วก็มาหาพี่บ้างนะ จ้า จ้ายาวเลยเนาะจ้า ใช่ พี่เหลือ4,000เลย พี่เหลือ4,000เลยเหรอ โอ้วิ่งแป๊บเดียวแหละพี่ถ้ามีเครื่องมือ ถ้ามีเวลาและมีเครื่องมือน่ะ เห็นข้างเดียว แล้วตอนนี้ <laughs> เห็นข้างเดียว ไลฟ์วันละ มัวแต่ฟังตัวเอง มัวแต่ฟังตัวเองพูด ไลฟ์ใน เอ้ยไลฟ์วันละ5 ชั่วโมงเลยพี่ วันละ5 ชั่วโมง บางคนเขาไลฟ์แค่เดือนเดียวเองพี่เขาผ่าน แต่ยายพองนี่ไลฟ์มาเป็น <laughs> 4-5 เดือน 5 ชั่วโมง ถ้ามีคนไปดูแบบ20 คนนี่ก็20 20 คนนี่ถ้าเขายืนให้เรานะเราก็ได้เป็นเท่าไหร่ล่ะ20 คูณ 5น่ะ อุ๊ยได้ตั้ง100 ชั่วโมง ว่าจะเอาไปเปิดไว้หลังบ้านให้คน ดูวิวไปเฉยๆเนาะใช่แหละ เนี่ย เวลาเราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรนะพี่หนูขึ้นไลฟ์มาเป็นเดือนเดือนแล้วไม่รู้จะพูดอะไรนะไม่มีอะไรนะความรู้กับเขาเลยนะ พี่ไปเรื่อยๆแบบ <laughs> แต่ว่ายายพองจะหมดเวลาแล้วไง อีกเดือน เดือนหน้าก็หมดเวลาแล้วพี่ พี่มีประมาณ15 คนบอกโอ้15 คนนี่ถ้า แป๊บเดียวแหละพี่15 คนถ้ายืนอยู่น่ะ ชั่วโมงหนึ่งถ้ายืน15 คนก็ได้15 ชั่วโมงแล้วเนาะ2 ชั่วโมงก็ได้30 ชั่วโมง รูปหายแล้วเหรอ ทำไมของหนูยังมีอยู่ล่ะ ถ้ามีวิวสวยๆก็เปิดไว้ให้คนดูได้เนาะเขา เปิดเพลงอะไรได้น่ะ เธอคือดวงใจอะไรขึ้นไลฟ์ดึกดื่นไป <laughs> ลองดู ลองดู อาจารย์ไก่ใช่ไหมเนี่ย เธอคือดวงใจหรือพี่วัด โอ้ยจำไม่ได้ ขออภัยด้วยเด้อ มันดึกแล้วจำไม่ได้ <laughs> ดึกแล้วจำใครไม่ได้ ยายพองเล่นอยู่คนเดียว <laughs> น้องจี้น้องจอยสวัสดีค่ะ <laughs> ยายพองเล่นอะไรนะขึ้น StreamYard ลองโหลด StreamYard แล้วมันขึ้นไม่ได้ไงไม่รู้ขึ้นไปทางไหนหรอกขึ้นไม่เป็น ยายก็เลยไปลองเนี่ยโหลดเอาพรีมมา ทีนี้โหลดพรีมได้แล้วลงรูปดูอ่ะยายก็เริ่มเทิมเลยเต็มหน้าจอเลย <laughs> มีคนมาด้วย <laughs> สวัสดีครับยายพองจากเจียนจอย ยายพองทำไมไม่หลับ <laughs> มาดามว่านา ยายน่ะ กำลังจะนอนแล้วพอดีว่ายายโหลด อะไรนะ StreamYard โหลดยังไงก็โหลดไม่ได้นะยายพองก็เลยเนี่ยไปโหลดเอาพรีมมาแล้วก็ใส่รูปน่ะเริ่มเทิมเลย ขอบคุณมากนะคะ มาดามบ้านนาน้องวันเนาะ แล้วเอาอะไรมาให้เบิ่ง <laughs> วางรูปกะไม่ถูกมันก็เลย <laughs> ใครก็ได้มา เที่ยงคืนแล้วนะเนี่ย สเดย์แจ๊ <laughs> แล้วก็วางอีกไม่ได้ด้วยนะ เฉพาะว่าวางใหม่มันวางไม่ได้แล้วนะ แต่ว่ามันน่าจะวางได้อยู่เนาะ <laughs> ไปกดตรงไหนเนาะนี่วางรูปอีกนะ ตกลงนี่เธอคือดวงใจนี่พี่วัดเนาะ เดี๋ยวลองวางตัวนี้ดู <laughs> เฮ้ยทำไมกดยากเย็นแท้ ลบอันเก่าก่อน เห็นแต่หัวยายพอง นั่นไม่ไปอีก <laughs> พรุ่งนี้ว่าจะไปดูรถแห่ด้วยนะเนี่ย ว่าจะไปเต้นหน้าห้างซะหน่อย ไปไหนหมดแล้วนี่ พรุ่งนี้ว่าจะไปดูรถแห่ด้วยนะเนี่ย ว่าจะไปเต้นหน้าห้างซะหน่อย ไปไหนหมดแล้วนี่ <laughs> เห็นแต่หัวดำๆ กระเซิงกระเซอะกระเซิงอยู่ ไม่ได้ทักหรอกเด้อ มัวแต่ดึงรูป ดึงรูปไม่ได้สักทีน่ะ อ๋อ ดึงไม่ได้ มันไม่เต็มอ่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> พี่วัด มาดามบ้านนา สวัสดีครับ อ๋อ พี่วัดใช่ไหม จารย์จิไปช่วยเขาแน่ <laughs> ขึ้นสตรีมหยาดไม่เก่งเหมือนพี่วัดเนาะ พี่วัดขึ้นได้ ยายพองขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย ดูสินี่ เห็นแต่หัวยายพองนี่ โค้งอีกต่างหากนะ พี่วัด มาดามบ้านนา สวัสดีครับ อ๋อ พี่วัดใช่ไหม ช่วยไม่ได้เด้อ ไลฟ์สดนี่ ไปประกาศลำโพงบ้านผู้ใหญ่ หาคนมาช่วยนะ 84 ก็มางวดนี้เด้อ แล้วแต่น้องวันแล้วแต่ดวงคนแล้วตอนนี้นะ เอาหน้าสวยๆออกมาเถอะค่ะ <laughs> ไม่กล้าออกแล้วจะนอนแล้วเนาะ เนี่ยเห็นไหมมืดตื้อๆเลยนะ สวัสดีค่ะน้องน้อย น้องน้อย น้องน้อย ใช่ไหมน้อง อ่านว่าน้องน้อยเนาะ น้องน้อย น้องน้อย ยายพองไปเรียกน้องน้อย อ้าว วางซะแล้ว